การเก็บเลเวลของผู้บัญชาการเราหา อี พี ได้จากตรงไหนบ้าง ยิ่งเลเวลสูงขึ้นก็จะปลดล็อกเมนู อุปกรณ์ที่เราสามารถสร้างได้เหล่าโอเปอเรเตอร์ก็จะแข็งแกร่งมากขึ้น สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Arknights Endfield สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมและไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้น UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันบนระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถเล่นได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม และไม่อยากเปิดทิ้งไว้กลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ก็จะสามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจแนะนำผมแนะนำเป็น เอ็ม วี ไอ พี แต่สเปคก็จะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบเกือบสามเท่า เอ็ม วี ไอ พี จะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่า ใครสนใจสามารถดาวน์โหลด UgPhone ได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะครับ อย่างที่เกิดว่าเลเวลเจ้าพนักงานยิ่งสูง ก็จะปลดล็อกเมนูการสร้างอุปกรณ์ ระดับที่สูงมากขึ้นได้ แต่การที่เราสร้างก็ต้องไปหาแร่ที่มีระดับสูงตามขึ้นมาด้วย แล้วก็จะมีช่วงที่เราเนี่ยติดเลเวลของเนื้อเรื่องนะครับ การเพิ่มเลเวลของเจ้าพนักงานก็เลยสำคัญ การที่จะได้ อี พี มาจะมีได้หลายแบบมากๆนะครับ อย่างแรกเลยก็คือจะเป็นภารกิจประจำวัน จะอยู่จากเมนู เอฟ แปด นะครับ จะเป็นรายวันที่เราจะได้รับมาของ อี พี ตรงนี้เมื่อเราสำเร็จแล้วถึงกล่องเห็นไหมครับ ได้รับเพชรด้วยนะ อันนี้เพียงแค่เราเข้าเกมใช้ stamina เพิ่มเลเวลของ Operator เพิ่มเลเวลอุปกรณ์นะครับ ประกอบอุปกรณ์เก็บวัตถุดิบอะไรพวกนี้ก็จะสำเร็จภารกิจได้ไม่ยากแล้วนะครับ โดยวันหนึ่งเราจะได้ อี พี ปฏิบัติงานนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ด้วยกัน ก็ถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะนะครับ นี่เลยเห็นไหมได้มาเลเวลก็จะถูกอัพขึ้นนะครับ ได้เยอะได้เยอะตรงนี้ ต่อมาที่ให้ อี พี อีกครับ ก็จะเป็นพวก node ในแต่ละ node ก็จะมีภารกิจย่อย หก ภารกิจ และแต่ละภารกิจเนี่ยก็จะได้ อี พี ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กันเลยทีเดียวนะครับ ได้เยอะนะครับ ฉะนั้นต้องไปทำตามเงื่อนไขให้ครบ ไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดโอเปอเรเตอร์ทำการพัฒนาภูมิภาค ส่งออริลีน ออริลีนก็จะเป็นลูกแก้วสีลุ้งที่เขาบางทีอาจจะบินวนไปวนมา หรือเราไปทำการเก็บเราสามารถมาส่งตามจุด ที พี ต่างๆได้นะครับ เลือกในส่วนของเมนูการส่งออริลีนนี่เลย หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ ส่งตามถึงช่วงก็จะได้รับ อี พี ปฏิบัติงาน ฉะนั้นเราต้องไปไล่เก็บนะครับ ในแต่ละแผนที่จะมีจำนวนเยอะมาก พร้อมกับเราก็จะได้น้ำเชื่อมความสมดุลนะครับ เอาไว้ฟื้นฟู stamina และก็เพชรอีกเล็กน้อย ตรงนี้ถ้าเราไปไล่เก็บดีๆนะครับ ยังไงก็คุ้มค่าอยู่แล้ว เพราะว่าจะได้พวกหลอด stamina เพิ่มขึ้นด้วย ถัดมาก็จะเป็นการสำรวจ ในแต่ละแผนที่เขาก็จะมีให้เราไปสำรวจ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดกล่องลัง อะไรพวกนี้เนี่ยครับ ก็จะมีบอกอยู่ว่า map นั้นมีลังกี่กล่อง แม้นก็ต้องไปเปิด map ดู เพราะเห็นมีคนทำอยู่นะครับ แล้วก็จะเป็นพวกแบบนี้นะ เราก็จะได้ อี พี ปฏิบัติงาน ถึงแม้ว่าจะได้น้อยแต่มันก็จะได้มาเรื่อยๆ การที่ง่ายที่สุดก็คือเราอาจจะต้องทำการสแกนในแต่ละพื้นที่ง่ายตรงไหน การทำแบบนี้จะได้อรรถรสในการเล่นนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปดูเว็บ spoil กล่อง จะได้เพลิดเพลินไปกับการสำรวจ และก็ไล่เก็บของแต่ละอย่าง และก็จะมีพวกพื้นที่รอยแยกนะครับ แบบนี้ อันนี้เราอาจจะต้องทำการต่อสู้ก่อนนะครับ ส่วนใหญ่แล้ว ถือว่าต้องทำ เป็นเมนูการสำรวจอยู่ดีนะครับ กล่องก็จะมีแยกเป็นระดับนะครับ มีตั้งแต่สีขาว สีเขียว สีฟ้า จนไปถึงสีทอง ยิ่งระดับสูงเลเวลปฏิบัติงานก็จะได้เพิ่มขึ้น ฉะนั้นไปสนุกกับการสำรวจได้เลยนะครับ ต่อมาเลยก็คือการผลาญ stamina ด้วยความที่ว่าใน Arknights Endfield ก็มี stamina เราสามารถใช้ stamina ไปกับการลงด่าน เพื่อฟาร์มหาของในการอัปเกรดโอเปอเรเตอร์ชนิดต่างๆ ได้นะครับ มีตั้งแต่คู่มือปฏิบัติงานของในการอัปเกรดศักยภาพตัวละครอัปเกรดอาวุธอะไรพวกนี้ครับเนี่ยพวกนี้จะได้ อี พี หมดเลยตาม stamina ที่เราใช้ ฉะนั้นเราก็ไปใช้ stamina และ stamina เราสามารถซื้อได้นะครับ ถ้าซื้อ Origi ครั้งแรกใช้ หนึ่ง ก้อนนะครับ ครั้งที่ สอง ก็ใช้ หนึ่ง ก้อน เอาแบบประหยัดหน่อยก็ซื้อแค่ สอง ครั้งด้านล่าง พอครั้งต่อไปเนี่ยจะใช้ สอง ก้อนและใช้เพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าใครอยากรีบเลเวลไวขึ้น ก็ซื้อไปให้หมดได้เลยนะครับ แต่จำนวนที่ใช้เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะ ส่วนฟาร์มอันไหนแล้วแต่นะครับจะต่อสู้ครั้งแรกไปก่อนก็ได้ เพื่อปลดล็อกระดับของพื้นที่ ยังไงเราก็ต้องเคลียร์ให้หมดอยู่ดีเนาะ ถัดมาเลยก็คือการไล่ทำ quest นะครับ เราสามารถกดเมนูภารกิจขึ้นมา เพื่อไปไล่ทำภารกิจแต่ละอย่างก็จะได้ อี พี ปฏิบัติงานนะครับ ภารกิจในช่วงแรกเนี่ยบอกเลยว่าจะมีเยอะแบบมากๆนะครับ และจะทำให้เราได้รับ อี พี มามหาศาล ถึงแม้ว่าบางภารกิจอาจจะใช้เวลาในการทำนาน แต่แลกมากับเราก็จะไปเจอกล่องบ้างอะไรบ้าง ตามสถานที่นั้นอยู่ดีนะครับ ซึ่งแน่นอนก็จะมีภารกิจมากมายนะครับ รอเพื่อนๆอยู่ให้เราไปทำการปลดล็อกแลกกับของตอบแทนที่เราจะได้มา ฉะนั้นนี่ก็คือในส่วนของการเก็บเลเวลของ อี พี ปฏิบัติงานสามารถไปเล่นเพื่อยกระดับเลเวลกันได้นะครับ จะได้ปลดล็อกของรางวัลค่าสถิติสูงสุดเมื่อเลเวลถึงก็ไปรับของรางวัลจากตรงนี้ได้ด้วย แต่เลเวลตันของเกม Arknights Endfield นะครับก็จะอยู่ที่เลเวล หกสิบ ฉะนั้นต่อให้เราเล่นไปเรื่อยๆยังไงเราก็เลเวลถึงอยู่ดี ถ้าไม่ได้รีบอะไรนะ นี่ก็จะเป็นวิธีการเก็บเลเวลเจ้าพนักงาน พื้นฐานที่เพื่อนๆต้องรู้ part นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมของจริง